หลวงพ่อเจ้าขาเวลาที่หลวงพ่อมาซอยสายลมลูกไม่ค่อยว่างแต่ว่าอยากจะทำบุญกับหลวงพ่อเหลือเกินโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ฝากเขามาบ้างโภระเลขธนานัดไปถวายหลวงพ่อที่วัดบ้างเอ้ท่านดีฮะชอบอะไรไม่ถวายกับไม้กับมืออย่างนั้นจะชอบเลอนั่นทำไมจะไม่เลขเขาถึงมือนะ ธนานัดก็ถึงมือฉันนะอฉันต้องเซ็นรับน่ะอ้ี่ก็ดีด้วยอันนี้ดีมากเพราะอะไรเราะเจ้าของไม่ต้องเสียค่ารถอไม่ต้องเสียเวลาประหยัดนะพอนนี่แปลว่าเช็คเชิอสนนงธนาลับหมดเลยเช็คไม่เอาเอาจะเช็คชักไม่เอาเอ๋อหครับเขาก็บอกว่า ลูกก็เกรงเกรงว่าแม้ทมําบุญแบบนี้จะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนกับคนที่เขาถหวยกับไม้กับมือเขาว่าอย่างนั้นนะจรงิงหรือเปล่าก็าไอ้ถวายกับไม้กับมือก็ไอ้ถวายฝากเข้าไปส่งพัฒนานเาทีกก่ว่าอัน,นิีสงส<อ>์ถวายกับม<อ>ืออาน,นิสงสงดีถวายกับไม้ไม่เคยดี <c oughs> โอชัดเลยนะข้อนี้นะโอ้โนี่สแสดงว่าผ่านยุตจกักรอน,นิสงส์น,นั้นม<ๆ>ันเท่ากันแต่ปีติไม่เท่ากันอ๋อ นมันเขาเรียกว่าเป็นประโยชน์เขาหน่อยที่ปีตินะครับครับครับอยู่ที่ตรงนั้นเองนะตรไม่พร่องนะครับครับครับอ้าวอันนี้พัดลายด่วนมาบอกว่างานพระเจ้าพรหมมหาราช